ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาวจะพาทุกคนมาอยู่กับพาวในหนึ่งวันที่แสนพิเศษของพาวกัน ก่อนเริ่มงานแน่นอนว่าเราต้องเติมพลังกันก่อนใช่ไหม เมนูวันนี้ก็คือ หมูปิ้ง สุดจะฟินเลยทุกคนแบบหมูร้อนๆอะทุกคนแบบสิบไม้เลยตอนเช้าแบบนี้สุดยอดเลย พอท้องอิ่มก็ไปเริ่มที่กิจกรรมแรกของวันนี้กันเลยค่ะ นั่นก็คือ Backroom วันนี้อยู่กับแพรแล้วก็รันมาบอกเลยว่าบรรยากาศแอบน่ากลัวเล็กน้อย บรรยากาศแบบว่าอย่างกับห้องสืบสวนนะทุกคน สนุกแล้วก็แปลกใหม่มากๆหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะต่อมาก็ถึงเวลาพักเบรกเติมพลังรอบสอง มื้อเที่ยงวันนี้เป็นมักกะโรนีกุ้งค่ะ กุ้งแบบว่าตัวเบ้อเร่ออร่อยสุดๆเลย
นี่คือผลงานของกุ้ง บายน้อง คือกุ้งไม่ขาดแต่ช้อนหักไปแล้ว
อิ่มแล้วก็ไปต่อกับกิจกรรมแชร์บอล รอบนี้ก็อยู่กับน้องแพรอีกแล้ว
เออ ติดคุก
หลังจากนั้นก็มาเตรียมตัวเข้าสู่งานสำคัญของวันนี้ค่ะ งานแฟนมีตครั้งแรกของพวกเราเจนห้า ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลย แต่พอได้เห็นหน้าทุกคนได้ยินเสียงเชียร์เสียงหัวเราะแล้วแบบหัวใจมันอุ่นขึ้นมาเลย ขอบคุณที่มาหากันนะคะ
เลิกแล้ว
กักก่อนไม่เกี่ยว วาย
เอ้ย
หนูต้องจบ ขอบคุณค่ะ
จบประมาณสี่ครึ่งปะ
เย้ สวัสดีค่ะ
เป็นไงจ๊ะ
สนุกมากค่ะ energy ผมเต็มหลอด
เออเลิศเออเป็นไงบ้างคะ เย้ เย้
สนุก
ยอดเย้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 เป็นไงบ้าง
สนุกดีหนุกไหม
สนุกมาก เย้ จบแล้ว เย้
แล้วก่อนจบงานกันไป เราก็มีกิจกรรมสุดท้ายที่ได้เจอกันนั่นก็คือ คามิฮิโกกิค่ะ หนูเตรียมโพยไปด้วย แต่ว่าสุดท้ายหนูก็ได้พับแต่อะไรเดิมๆ เพราะว่าพับไม่ทัน <laughs> แล้วก็โมเมนต์ที่ทำให้น้องพาวมีน้ำตา ขอกดแบนคำว่าดิฉันตลอดไป แต่ยังไงหนูก็แสดงความยินดีกับพี่ป๊อปเปอร์นะ คือหนูดีใจมากๆแบบมากๆจริงๆ คือพี่ป๊อปอะเก่งมากใจดีมาก แล้วก็เป็นพลังบวกให้กับทุกคนมาโดยตลอดเลยใช่ไหม พี่ป๊อปคือความน่ารักที่แบบไม่เคยลดลงเลย หนูรู้ว่าพี่อะเต็มที่กับทุกๆกิจกรรมอยู่แล้ว แล้ววันนี้มันก็เป็นตำแหน่งที่พี่คู่ควรที่สุดเลย ได้เห็นพี่ประสบความสำเร็จแม้จะเป็นแค่แบบวันหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆในความสำเร็จของพี่ แต่มันก็ทำให้ได้รู้ว่าพี่คู่ควรกับคำว่าที่สุดสุดๆไปเลย ขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจให้หนูเสมอมานะคะ วันนี้หนูภูมิใจในตัวพี่ป๊อปสุดๆไปเลยค่ะ จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้พี่ป๊อปเปอร์เสมอเลยนะ หนูรักพี่ป๊อปนะ <laughs>